คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ NASA แปด เค Fortune Mouse ไป งบ สิบ เค เบสสัก หกสิบ แล้วกัน ไปครับ หกสิบ นี้ก็ วาย เก้าช่องก็ หกหมื่น นะ ไม่ธรรมดานะ เอาเลยปะล่ะ ครั้งที่แล้วเกมนี้กดแค่สามที เลิกเลย ไวกว่าแสง แต่รอบนี้ทำไมเป็นแบบนี้ ไปต่อไปต่อ ไม่มาตัวแพงอะครับข้างหน้า อืม เออ มาแล้วหนึ่งตัว พันสอง ไปครับ ว้าวในเพจจะชอบมีคนมา มา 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 อะไรอะ มาเม้น มาเม้นถาม มาแชทมาถามว่าพี่ครับ เป็นไปได้ไงครับ ทุนเท่านั้นเท่านี้ ไม่แตกเลย ผมอยากจะบอกว่า วันที่ผมดวงไม่ดีอ่ะ ผมเปลี่ยนเว็บเล่นกี่สิบเว็บ แม่งก็โดนแดกทุกเว็บครับ จริงๆเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องตกใจหรอก ดูคลิปที่ผมเล่นเนี่ย เห็นไหม บางวันโดนคือโดนแบบยาวพรวด ยาวเฟื้อยเลยนะ และคลิปนี้ก็เหมือนจะโดนอีกแล้วใช่ไหมกูเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแหละ มีขึ้นมีลงมีได้มีเสีย แต่อะไรอ่ะ ดีที่สุดเลยคือไม่ต้องเล่นนะ ดูอย่างเดียวก็พอครับ มันเสี่ยงนะ ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้ก็คือเตรียมตัวเจ็บ แล้วตอนนี้ผมก็น่าจะเจ็บว่ะ ขึ้นไปร้อยหนึ่ง ที่ไม่เข้าอะไรเลย ไม่โดดไม่อะไรเลย โอ้มาละ สองพันสาม ไปต่อ โดด ชิชิฟ้าฟ้า เอามาเลยอืม ไม่เอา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  ตัวแพง เออ เออเอา ไม่เห็นหน้าตัวแพงเลยครับแม่งได้แค่ส้มไอเวน หนูนรก อืม แล้วก็ประเภทขอทุนมาหลังไมค์ ไม่ต้องขอนะครับผมไม่มีแจกนอกรอบนะมีแต่กิจกรรมถ้าจะแจก ก็รอดูที่หน้าเพจ โอ้ย มึงจะหลอกกูถึงไหนเนี่ย เออ เอาถั่วมาดิ เออแม่งให้ถั่วจริงๆตกใจหมด เอา กูประชด เข้าใจคำว่าประชดปะวะ เอาตัวแพงมา ตัวแพงเก้าช่อง เอาตัวภาษาจีนเนี่ย อืมเอาอีกแล้ว จบ จบแล้วครับเหลือสองพันแล้ว โอ้โหไม่เข้าเฉย โอ้ เธอ เธอเธอเธอโอ้ย ชีวิต เรียบร้อยครับ แยกย้ายดิเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย